นะคะ วันนี้สินค้าที่เราได้รับรางวัลมี สอง ส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือผลสดแตงโมสายพันธุ์พิเศษ สีเหลือง สีส้ม สีแดงนะคะ ที่นี่คือจุดแข็งของที่ฟาร์มเราเลยนะคะ นี่คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกแตงโม และพืชผักปลอดสารอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีด้วย และเรายังมีเครือข่ายผู้ปลูกแตงโมทั่วประเทศไทยนะคะ เพื่อส่ง support ห้างและโมเดิร์นห้างโมเดิร์นเทรดและส่งออกต่างประเทศ วันนี้นะคะเราพาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากแตงโมของเรามารับรางวัลนี้ด้วยนะคะ ก็คือแตงโมเชื่อมอบแห้งนะคะ แตงโมดองกิมจิแบบนี้เลย แตงโมหยีสามรสสำหรับคนที่ชอบความแซ่บนะคะ แล้วเราก็ยังมีน้ำแตงโมสเลอปี้ในรูปแบบแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ ก็ เป้าหมายของเรานะคะ มุ่งมั่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากแตงโมให้สำเร็จ และเราจะนำพาแตงโมไทยเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมให้สำเร็จให้ได้ เราคิดว่านี่คือความยั่งยืนนะคะ เพราะเราเชื่อว่าสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากฟาร์มที่ดีนะคะนิชาชามเราเลยมุ่งมั่นพัฒนาสายพันธุ์พิเศษออกมาด้วยความยากมากเลย แล้วก็ผลักดันเรื่องที่ยากเข้าไปอีกก็คือผลิตภัณฑ์แปรรูปจากแตงโม ซึ่งเราเชื่อมั่นว่าเราจะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย และเจ้าแรกในโลกนะคะ ที่เราจะทำผลิตภัณฑ์หน้าตาแบบนี้ออกมา นี่คือนวัตกรรมใหม่พิเศษนะคะ ที่เรานำเสนอในวันนี้และผลักดันจนนะคะ ได้รับรางวัล อี อี ซี Select Award นะคะ วันนี้ค่ะ ค่ะตัวนี้เลยค่ะ แตงโมดองกิมจินะคะอ่าตัวแตงโมดองกิมจิ เพราะแรงบันดาลใจจากการที่เราเห็นนะคะว่าผลงานวิจัยทั่วโลกเนี่ยบอกว่า ในเปลือกขาวๆของแตงโมเนี่ยจะมีสารตัวหนึ่งที่เข้มข้นมากแต่ไม่สามารถเจอในเนื้อค่ะในเนื้อแดงเนื้อเหลืองเนื้อส้ม นั่นคือ Natural Viagra หรือตัว L-citrulline นั่นเองนะคะ ทั่วโลกเคลมว่านี่คือ Natural Viagra เพราะว่าเขาจะทำหน้าที่ล้างลำไส้ล้างหลอดเลือดได้สะอาดดีเยี่ยมมากทำให้เลือดสูบฉีดดี เพราะฉะนั้นนิชาชามเราเราเชื่อว่า สารสำคัญในพืชผักใด ๆ ถ้าเราไม่ไม่ผ่านถ้าเรานำไปผ่านกระบวนการความร้อนหรือใดมันจะหายหมดเลย เพราะฉะนั้นตัวโปรไบโอติกหรือตัวอ่าตัว vinegar จะช่วยในการดองเนี่ยจะช่วยดึงสารสำคัญออกมาให้เราได้ร่างกายเราได้รับอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุมาก มีโรคมาก มีไขดันมีมีไขมันเยอะ เราจะล้างหลอดเลือดก่อน และทำให้เลือดสูบฉีดดี เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะการดองด้วยโปรไบโอติกจะทำให้ดึงคุณค่า L-citrulline ออกมาให้ร่างกายได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ แล้วก็อันนี้คือรางวัลของเรานะคะที่ชนะเลิศนะคะ แล้วก็ตัวผลสดแตงโมนะคะ อีกสามสีนี้นะคะ ที่ได้รางวัลวันนี้นะคะ แตงโมแดงเหลืองส้มนะคะ ที่เรานำมา อันนี้แดงค่ะ อ่า ส้ม เหลืองเหลืองอยู่นี่ค่ะ เหลืองอยู่นี่ที่ เหลืองอยู่นี่ค่ะนี่ค่ะ
เหลืองลูกเล็ก
อ่า นี่เหลืองวันนี้มีลูกเล็กค่ะ
เหลืองลูกเล็ก
ลูกใหญ่ขายหมดแล้ว
อ๋ออันนี้เหลืองอันนี้สามสี
<laughs> ใช่สามสีใช่เลยค่ะ ใช่เลยค่ะ สามสีค่ะ แล้วก็
นี่นี่นี่อันนี้คือรางวัล
ใช่ค่ะ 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 มีรางวัลหลากหลายนะคะ นี่ไอ้เป็นตัวชลบุรีพราวนิชาชามอยู่ชลบุรีนะคะ เราก็เป็นความภาคภูมิใจของเราที่ได้รับเครื่องหมายตราสัญลักษณ์ชลบุรีพราวนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านประเทศไทยนะคะ รับทราบว่าณตอนนี้ชลบุรีบ้านเรานะคะ มีฟาร์มแตงโมที่ผลิตแตงโมสายพันธุ์พรีเมียมออกมานะคะ หลากหลายสายพันธุ์ได้ และยังเป็นผู้นำในการแปรรูปแตงโมนะคะ ในประเทศไทยอีกด้วย ก็อยากให้คนไทยนะคะ ส่งเสริมนะคะ ช่วยอุดหนุนสินค้าจากเกษตรกรด้วยนะคะ ที่เพื่อเป็นกำลังใจนะ เป็นขวัญกำลังใจให้กับเกษตรกรนะพวกเรานะคะ ได้มุ่งมั่นที่จะผลิตสิ่งดีๆให้กับประเทศไทยได้อีกมากมายเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
หาซื้อได้ที่ไหนคะ
หาซื้อได้ที่นิชาชามแตงโมสมาร์ทฟาร์มนะคะ เราตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะคะ สั่งซื้อในเพจนิชาชามแตงโมสมาร์ทฟาร์มได้เลยนะคะ หรือโทรที่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สี่ ห้า สาม หก สี่ ห้า ได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะ ชาวชลบุรีนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้นิชาชามเราอยากขยายเครือข่ายผู้ปลูกแตงโมในจังหวัดชลบุรีมากขึ้นนะคะ ก็อยากเชิญชวนนะคะให้ พี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีนะคะ เกษตรกรมาร่วมกันปลูกแตงโมสายพันธุ์พิเศษนะคะ ที่ช่วยกันผลักดันให้แตงโมไทยมีคุณภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ปลูกด้วยระบบปลอดสารเคมีด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามีบูธอะไรต่อไปอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีนาแปลงน้อยมาขายให้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเอา
สัมภาษณ์เลยเหรอคะ
อ่ะสัมภาษณ์อยากสัมภาษณ์ไหมล่ะคะ ถ่ายทอดสดอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าได้ค่ะ
อ่าพูดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่พัทยาก็มีนานะคะตำบลหนองปลาไหลเป็นวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวพัทยาก็มีนา นาที่เหลือแปลงสุดท้ายในเรื่องของวัฒนธรรมการแตกต่างจากเมืองพัทยานะคะ ถ้าถ้าหากว่าท่านมาพัทยา อยากไปเห็นนาข้าวของหนองปลาไหลว่าเขาทำกันอย่างไรตามวิถีชุมชน เรียนเชิญนะคะ
อะไรบ้างคะ
ผลิตภัณฑ์วันนี้เราจะมีน้ำข่อยไปทางนี้เลยค่ะ เจ้าของผลิตภัณฑ์อยู่ด้านนี้ค่ะ
น้ำข่อยเป็น เป็นน้ำยาอมบ้วนปากสมุนไพร
ไม่เป็นไรค่ะ
อ้าว
พูดเลยค่ะ
จ้าเป็นยาอมบ้วนปากสมุนไพร แผลร้อนใน หายทันทีในหนึ่งคืนเลยอะค่ะ
ปลอดเคมีค่ะคุณพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืมปลอดเคมี
จริงเหรอคะ
กา
โรงงานผลิตอยู่ที่หนองปลาไหลนะคะตรวจสอบได้เลยค่ะ
กา
แล้วแล้วกรุงเทพหาหาซื้อได้ที่ไหนอะคะ
อ๋อนี่ได้เลยค่ะติดต่อโดยตรงเจ้าของผลิตภัณฑ์อยู่นี่เลยค่ะ
กา แล้วมีใน Shopee ไปขายใน Shopee ด้วยค่ะ
อ๋อมีใน
แต่วันนี้เราเปิดเรามาขายในงาน เราขายแค่ร้อยเดียว แต่ใน Shopee จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะ
วันนี้รับพิเศษนะคะหนึ่งร้อยบาทสำหรับ
กากา
อันนี้ตะไคร้ไล่ยุงค่ะ
ไม่ไม่
เป็นภูมิปัญญาของ คุณพ่อค่ะ ทิ้งไว้ให้เป็น เอ่อตะไคร้ กัด
ข้อนี้นะคะเป็น เป็นวิสา เป็นวิสาหกิจ
อยู่ในวิสาหกิจชุมชน
ชุมชนนะคะ วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวนะคะ พัทยาก็มีนาตำบลหนองปลาไหลก็มีของดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอานะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่ามีบูธอะไรต่อไปก็มีหลายบูธมากนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อันนี้บูธอะไรไม่รู้ อันนี้จ้อจ้อปลานิล เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรนะคะ อ่าเราก็ มีหลายบูธมาก เราไปดูสินค้านี่ดีกว่า เดี๋ยวนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นอะไรอะคะ
เป็นงาน eco print ค่ะ
ขอโทษนะคะขอ
อ่าได้ค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่าที่สาผ้าไทยค่ะ อันนี้เป็นงาน eco print ค่ะ เป็นงานพิมพ์ลายใบไม้จากธรรมชาติค่ะ
โอ้
ค่ะ ของอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
อ๋ออยู่ฉะเชิงเทรานะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรบ้างคะ มีนอกจากเสื้อ
อ่า ก็มีงานกระเป๋าค่ะ แล้วก็มีงานเป้
กระเป๋าน่ารักจังเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็
อันนี้เป็นงานเมคาเม่ถักเอง ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะค่ะถักเองค่ะ
แล้วก็พวก
อันนี้ก็เป็นผ้าผืนที่เราทำจากเอ่อ eco print นะคะ เป็นงานพิมพ์ลายใบไม้ ค่ะ
ของเรานี่คือ
อันเนี้ยค่ะใช่ใช่ค่ะ
เสื้อพิมพ์ลายธรรมชาติที่สาผ้าไทย อ๋อ ฝากหน่อยค่ะ
ค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะที่สาผ้าไทย
จัดถึงวันที่เท่าไหร่คะ
อ่ามีวันนี้วันเดียวค่ะใช่
วันนี้วันเดียวก็มารับรางวัล
ใช่ค่ะมารับรางวัล
ตัวไหนรับรางวัลนะคะ
อ่า งานตัว eco print ค่ะ
ลองมาดูค่ะ โชว์เลยค่ะอ๋ออันนี้คือเดี๋ยววันนี้จะมารับรางวัลในสินค้าตัว่นี้นะคะ
ใช ใช่ค่ะ eco print ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็นี่นะคะก็เป็น หลากหลาย เดี๋ยวเรามาดูนี่ดีกว่าค่ะว่าจะมี เดี๋ยวนะ wellness wellness เรามาดูเอาของสวยๆงามๆเรามาดู สวัสดีค่ะ อันนี้ใครเป็นเจ้าของร้านคะ พูดได้ไหมคะอ่ะเดี๋ยวนะคะ
กางเกงหนึ่งพันแปดร้อยค่ะ เป็นกางเกงป้ายนะคะพี่
พี่ขอโทษนะ
ใช่สาสามารถนุ่งนุ่งคือจะมีเชือกผูกให้ ก็คือนุ่งเป็นกางเกงอย่างนี้ หรือว่าจะนุ่งถ้าป้ายมาข้างหน้าเป็นแบบผ้าถุงก็ได้ เพราะว่าลูกค้าลูกค้าเป็นคนบอกว่านุ่งไปวัด เขาก็จะแบบเอาป้ายมาข้างหน้าเหมือนผ้าถุงค่ะพี่ข้างข้างนอกมีนะคะ
อย่างนี้เรียกว่าผ้าอะไรอะคะ
อันนี้เป็นผ้าเขาเรียกงาน eco print ค่ะ
โลปริน
eco print ประมาณนี้ค่ะพี่
แล้วเราก็มาตัดอ๋อ
กางเกงค่ะพี่ แล้วก็ผูก
กระเป๋าเท่มากเลยเนาะ
กระเป๋าก็คือได้
กระเป๋านะ เนี่ยกระเป๋าน่ารักมาก
ได้ได้อี
เลย
ซี Select ตรงนี้ค่ะ
เป็นอะไรนะคะเป็น
อันนี้ก็จะมีค่ะ
eco print เป็นได้
ก็คือ เป็นผ้าค่ะ ผ้าลินินที่เราตัดเนี่ยแหละค่ะ เอามาสานที่
เสมอกันเลยนะคะเนี่ยเนาะ
ก็คือตรงนี้เราเข้าโครงการคัดสรรของ อี ซี Select อันนี้หนูได้ของปีที่แล้ว
อ๋ออันนี้ได้รางวัลปีที่แล้ว
ก็คือพนานิคม อันนี้คือพนันหนูมาจากพนานิคม พนานิคมก็คือจะเขาจะโด่งดังคือหนูมีชื่อเสียงทางด้านเรื่อง จักสานคือใหญ่ที่สุดในโลก ดูพี่ดูลายเนี่ยหนูก็เอางานจักสานฉลอมมาใส่ในนี้ด้วย อันนี้คือลายใบไผ่ แล้วหนูก็เพิ่มความสานขึ้นมาด้วยเอาผ้าสานด้วยค่ะ ตรงชุดตรงนี้ก็จะเหมือนกันจะสานหมดเนี่ยค่ะพี่
โอ้เก๋เนาะเหมือนเหมือนเออเหมือนกระเป๋าเลยอะ
เป็นกระเป๋าจริงๆเลยค่ะ
เหมือนสะพายกระเป๋าไม่เหมือนสะพายกระเป๋าแบบ
เหมือนสะพายกระเป๋าอีกใบหนึ่งอันนี้ตรงกางเกงก็มีนะคะ
อย่างนี้ แล้วปีนี้ตัวไหนที่ได้รางวัลนะคะ
ทีนี้เป็นตัวนี้กับผ้าพันคอตัวนี้ บ้าจ่างรับทรัพย์
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
บ้าจ่างรับทรัพย์ค่ะ
ไหนไหนบ้าจ่างรับทรัพย์ยังไงคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านทุกท่านนะคะ
นี่ เป็นกระเป๋าบ้าจ่างรับทรัพย์
สวัสดีทุกท่านค่ะขออนุญาตเป็นพวกคุณพ่อค่ะกันสักเล็ก
อ๋อแล้วแล้วใส่ตรงไหนคะ
นี่เลยค่ะดึงตื้อ
น้อย ขอบพระคุณค่ะ ตอนนี้ในส่วนของเราได้เริ่มนะคะรายการของนำอีกหนึ่ง
ใส่เหรียญใส่กุญแจได้ไม่หลุดหายค่ะ
session ที่น่าสนใจค่ะ มาร่วมพูดคุยกันบนเวที
เดี๋ยวเราต้อง
นี่ค่ะ
นี้ก่อนค่ะอย่างที่เราทราบกันดีแล้วว่า
ไปเราต้องไปเปิดงานแล้วงานเปิดแล้ว
อย่างนี้เลย
วันนี้
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ของ อี อี ซี Best Service
อ่าตอนนี้งานเปิดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดู
ซึ่งกิจกรรมของเราจริงๆวันนี้จะมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็น session talk นะคะ workshop รวมไปถึงที่เปิดให้เราได้แลกเปลี่ยน
นี่ค่ะตอนนี้งานก็เริ่มเปิดแล้วนะคะมีหลากหลายมาก
ที่จะเดินทางมาด้วยนะคะอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวได้ไปพบกันแน่นอน
ตอนนี้ผลิตภัณฑ์
แต่ว่าตอนนี้อย่างที่พี่ทองแจ้งไว้ว่าเรามี session talk ที่เป็น session ที่น่าสนใจมาก วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของไวน์ไทย ใครที่เป็นคอไวน์อยู่แล้วเนี่ยห้ามพลาดจริงๆค่ะแล้วก็แน่นอนเรามีอีกหนึ่งคนสำคัญค่ะ
ไวน์ไทยโอ้ เราไปดูไวน์ไทย
ที่นอกจากจะได้รับการคัดเลือกมาออกบูธในวันนี้แล้ว ก็ยังได้รับการคัดเลือกขึ้นมาเป็น showcase ในการพูดคุยกันกับเรื่องของ